หุ่นยนต์สแกนผลไม้ต่างดาว และพบว่ามันไม่เป็นพิษ มันจึงหยิบขึ้นมาแล้วยื่นให้เด็กชาย แต่ทันทีที่เด็กชายกัดเข้าไป รสชาติก็เผ็ดร้อนราวกับพริก หุ่นยนต์จึงรีบสแกนผลไม้อีกลูกหนึ่ง ผลไม้ลูกใหม่ก็ไม่เป็นพิษเช่นกัน แต่พอเด็กชายกินเข้าไป ฟองอากาศกลับผุดขึ้นมาจากปากของเขา สัตว์ประหลาดตัวเล็กที่แอบซ่อนอยู่ใกล้ๆ ส่ายหัวด้วยความประหลาดใจ จากนั้นหุ่นยนต์หยิบผลไม้ลูกที่สามซึ่งการสแกนก็ยืนยันว่าไม่เป็นพิษ ทว่าทันทีที่เด็กชายกินเข้าไป ร่างของเขากลับกลายเป็นรูปปั้นหิน เมื่อหุ่นยนต์กำลังจะหยิบผลไม้ลูกถัดไป สัตว์ประหลาดตัวเล็กก็ตกใจอย่างเห็นได้ชัด แม้ผลไม้จะไม่เป็นพิษ แต่การกินเข้าไปกลับก่อให้เกิดผลลัพธ์ประหลาด ผลไม้ลูกที่สี่เหนียวมากจนมือโลหะของหุ่นยนต์ติดแน่น ขยับตัวไม่ได้ เด็กชายพยายามช่วย เขาหยิบไม้จากพื้นขึ้นมางัดออก แต่ไม้กลับไม่แข็งแรงพอ แถมเด็กชายยังพลัดตกลงไปตามเนินเขาโดยไม่ตั้งใจ เมื่อเห็นเช่นนั้น สัตว์ประหลาดตัวเล็กรีบวิ่งลงไปช่วย โชคดีที่เด็กชายตกลงไปในน้ำและไม่ได้รับบาดเจ็บใด ๆ สัตว์ประหลาดตัวน้อยรีบตามหาเขาจนเจอ แล้วยื่นผลไม้ที่ไม่มีผลข้างเคียงใด ๆ ให้ เด็กชายจึงได้กินอาหารโปรดอย่างสบายใจ แต่ทันใดนั้นหุ่นยนต์ก็ปรากฏตัวขึ้น แล้วไล่สัตว์ประหลาดตัวน้อยให้หนีไป เด็กชายรู้สึกเสียใจ เพราะเพื่อนต่างดาวตัวใหม่หายไป ทว่าหุ่นยนต์ทำทุกอย่างก็เพื่อปกป้องเขา มันรีบวิ่งเข้ามากอดเด็กชาย ทั้งสองค่อยๆ สงบลง จากนั้นสัตว์ประหลาดตัวน้อยยังคงแอบช่วยเหลืออยู่ห่างๆ มันจะซ่อนตัวทุกครั้งที่หุ่นยนต์เข้ามา ขณะเดียวกันเด็กชายกับสัตว์ประหลาดตัวน้อยได้พบกับแมลงต่างดาว เด็กชายยกกล้องขึ้นมาถ่ายรูป แต่แสงแฟลชทำให้แมลงตกใจจนเขาหัก เด็กชายรู้สึกผิดแล้วช่วยซ่อมเขาให้ พวกเขาเล่นน้ำกันต่ออย่างสนุกสนาน ก่อนที่หุ่นยนต์จะตามมาเจออีกครั้ง ในเวลาเดียวกันเด็กชายเผลอไปสัมผัสกับพืชมีพิษ ร่างกายของเขาเริ่มค่อยๆ กลายเป็นหิน สัตว์ประหลาดตัวน้อยตกใจจนวิ่งหนีไป หุ่นยนต์รีบสแกนพืชรอบๆ เพื่อหาวิธีรักษา แต่การแข็งตัวเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว การหายใจของเด็กชายเริ่มช้าลง และหุ่นยนต์ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ทัน ในช่วงเวลาคับขันนั่นเอง สัตว์ประหลาดตัวน้อยก็กลับมา มันคาบพืชชนิดหนึ่งไว้ในปาก แล้วบีบน้ำจากพืชหยดลงในปากของเด็กชาย ฤทธิ์ของพิษค่อยๆ หายไปในพริบตา สัตว์ประหลาดตัวน้อยจ้องมองหุ่นยนต์ด้วยสายตาโกรธเคือง เมื่อทุกอย่างสงบลง หุ่นยนต์เริ่มเข้าใจว่าสัตว์ประหลาดตัวน้อยไม่ได้เป็นอันตราย และมันจะอยู่เคียงข้างเด็กชายเสมอ นับจากวันนั้นทั้งสามก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกันอย่างแท้จริง